จัดฟันแบบฟันซ้อนใช้เวลาจัดนานไหมคะหมอ จริงๆจะเร็วหรือช้าจะกี่เดือนเนี่ยจะตอบได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน วันนี้หมอเลยจะเอาเคสตัวอย่างมาให้ดูกัน ถ้าอย่างเคสนี้นะคะ ก่อนจัดเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีฟันซี่นี้ที่จะต้องถอนออกไปเนาะ แล้วก็ฟันตรงนี้ซ้อนมาค่อนข้างเยอะเลย หลังจัดไปเพียงแค่ 10 เดือนนะคะ ก็คือถอนฟันไปแล้ว ดึงฟันซี่นี้มาแทนแล้ว แล้วก็ตรงนี้ออกมาในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วค่ะ เคสนี้ก็จะเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่งจะอายุ 22 ปีเอง กลับกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกเคสหนึ่ง เคสนี้อายุ 57 ปีเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรก พอจัดมาทั้งหมด 16 เดือนก็คือประมาณนี้นะคะ ก็คือเรียงค่อนข้างตรงแล้ว จะเหลือช่องว่างตรงนี้อีกนิดนึง แต่เคสนี้ก็ใช้เวลามากกว่าเคสเมื่อกี้ถึงครึ่งปีกันเลยนะคะ อันนี้ขอตอบตามประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็คือหมอคิดว่าตัวอายุเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากเลยว่าฟันเราจะเคลื่อนเร็วหรือช้า จริงๆก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ เช่นเครื่องมือใช้เครื่องมืออะไรดีไหม คุณหมอรีบดึงให้หรือเปล่า เครื่องมือหลุดบ่อยไหม แล้วก็คนไข้ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำมากแค่ไหนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาเรื่องการฟันซ้อนหรืออะไรพวกนี้นะคะ ให้รีบไปปรึกษาคุณหมอเท่าที่จะเร็วได้นะ เพราะยิ่งอายุมากขึ้น ฟันก็จะยิ่งเคลื่อนยากขึ้นค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย